สวัสดีค่ะ วันนี้พามาหาน้องพันล้านอีกวันนะคะ เราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าน้องเขาอ้วนขึ้นมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอ้วนขึ้นจังเลย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของนะคะ ที่ดูแลน้องพันล้านเป็นอย่างดีค่ะ
ปิดเร็วหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ล็อกดาวน์ค่ะ
ยังไม่ล็อกดาวน์
แอะปวดฉี่ด้วยโชว์โชว์
ทำอะไรอ่ะ หนูจะทำอะไรครับ
มองเขาได้ยินเสียงนกเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ากลัวนกจะมากินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะหลบ
ระวังตัว
ใช่ตะแคงคอฟัง
ตอนนี้ทำอะไรเอ่ย กินนม
วันนี้กินนมค่ะ
ไหนถ่ายรูปหน่อย โอ้โห หล่อจังเลย พันล้านหล่อมาก
ร้านนมไหม
พันล้านหล่อมากเลย ตอนนี้ในสวนฝนตก
ได้ยินเสียงนกค่ะชอบเนี่ยชอบถ้าเสียงนกมาก็จะ อย่างนี้ฟัง
ฟังเสียงนกเก่งจังเลยลูก
ใช่ค่ะฟังเสียง นก
โอ้โห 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 ทักทายแฟนๆแล้วลูกนะ พันล้านนะ
ฮะหันไปดิหันไปดิ
ทักทายเนาะ ทักทายเนาะ
หันไปดิหันไปดิ
ทักทาย โอ้โห อร่อย
แต่ถ้าไม่ให้เขากินคือเช้าอ่ะเช้ามีเช้ามีเย็นจะให้กิน อย่างนี้ลูก
กินจุเหมือนกันนะคะเนี่ย
กินเยอะค่ะกินเยอะถ้าไม
โอ้ มีพุงด้วย
่หย่านี่กินเข้าไปในนี้เลย
โอ้ มีพุงด้วย
นี่ไงลูกนี่ของหนูอยู่นี่ ไม่มี ไม่มีมือแม่ไม่มี
<laughs>
ก็แม่ไม่ได้จับมามือมันอยู่ นี่ลูกอยู่นี่
วันนี้
นี่นี่นี่
กินใหญ่เลย
กินนมเปรี้ยวนมอะไรกินได้หมด
อ๋อ โยเกิร์ตก็กิน
ถ้าได้ยินใช่ได้ยินเสียงถุงพลาสติกนี่จะแล้ววิ่งมาหาละ
โอ้
เขาจะกินซีรีแลกด้วย
อ๋อ
อันนี้คือของเขาด้วยกินไหมกินไหม น้ำแดงกินน้ำส้มกินกินได้หมดนมเปรี้ยวก็กิน
โอ้
ถ้าเรากินเราให้เขาเขาก็กิน
เก่งจังเลย
วิตามินซีถ้าเราซื้อมาใส่ปากแล้ว
แข็งแรงสุดๆเลย
ก็กิน อร่อยไหมอร่อยไหมลูก ฮะอร่อยไหม เดี๋ยวไปตัดเล็บต้องตัดเล็บแล้ว
ต้องตัดเล็บแล้วใช่ไหมเอ
ใช่ค่ะต้องตั่ดเล็บเล็บยาว
ย เล็บยาวแล้ว
ชอบเข้าในพุง เนี่ยเข้าในพุงแม่แล้วก็อยู่ในเนี้ยเพราะมัน
อ๋อ
อบอุ่นอบอุ่น
อ๋อเข้าพุงแม่
ใช่ค่ะไปไหนแต่ละก็ไปด้วยไปเสร็จแล้วก็เข้าพุง ไปเป็นชั่วโมงก็เข้า
พี่คะ ถ้าใครที่เข้ามาชมกระจ้อนน้อยนะคะ ฝากให้กำลังใจน้องพันล้านนะคะ กดติดตามด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ตอนมือตอนนอนเนี่ยตอนนอนอย่างเงี้ยค่ะ